มาจ้าทุกคนมาเที่ยวท่าฝรั่งกับยายวิ คลิปนี้ยายวิกับสิพาทุกคนไปเที่ยวท่าฝรั่ง ท่าฝรั่งเป็นที่ท่องเที่ยวของสปปลาว อยู่เมืองท่าแขกตรงข้ามกับนครพนม ท่าฝรั่งอยู่ห่างจากตัวเมืองท่าแขกบ่ไกลปานใดประมาณ สามสิบกว่าโล ทริปเที่ยวลาวสองวันหนึ่งคืนยายวิไปไสแน่ ก่อนที่จะมาท่าฝรั่งยายวิก็ไปเที่ยวสถานที่แรกก็คือถ้ำนางแอ่น ถ้ำนางแอ่นเป็นถ้ำที่ใหญ่แล้วก็เย็นเนาะแล้วก็สวยงามมาก อันนั้นก็คือยายวิได้ลงคลิปไปแล้วจ้า หลังจากเที่ยวถ้ำนางแอ่นเสร็จแล้วยายวิก็พามานี่เลยจ้าท่าฝรั่งเนาะสะอ่อนหลายก็คือภูเขาจ้ะทุกคนภูเขางามฝรั่งอยู่บ่ไกลจากถ้ำนางแอ่นปานใดจ้ะทุกคนอยู่ถนนเส้นเดียวกันเลย
ท่า
แต่ว่ามันก็สิมีทางเลี้ยวลงมาจักหน่อยจ้าถนนหนทางก็สิเป็นลูกรังสีแดงเนาะโดยส่วนตัวแล้วยายวิก็มักลักษณะนี้แหละจ้าเพราะว่าบ่เห็นโดนแล้วจ้ามันให้อรรถรสดีจ้ะทุกคนคือฮอดสมัยเฮาเป็นเด็กน้อยนำจ้าถ้าเป็นลักษณะนี้ท่าฝรั่งล้อมรอบด้วยภูเขาใหญ่ๆสูงๆเท่านั้นเลยเลี้ยวไปทางใดก็มีแต่ภูเขาสะอ่อนคักจ้ะทุกคนบ่เคยเห็นภูเขาไกลขนาดนี้จักเทื่อมาจากถ้ำนางแอ่นแล้วเฮาก็ว่าสิมาอาบน้ำอยู่ท่าฝรั่งจ้ะป้าบัดนี้ยายวิสิพาเข้าไปเบิ่งว่ามันเป็นจังใดสถานที่ของมันอยู่ข้างในมื้อนี้ก็รู้สึกว่านักท่องเที่ยวสิหลายจ้ะทุกคนส่วนมากสิเป็นทางฝั่งไทยท่าฝรั่งมันเป็นที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อเนาะส่วนมากก็สิเป็นนักท่องเที่ยวมาจากต่างประเทศทั้งนั้นเลยถ้ามาเที่ยวท่าแขกก็สิมีสามสถานที่เนาะที่มาท่องเที่ยวก็คือพระธาตุเนาะพระธาตุแล้วก็สิมีถ้ำนางแอ่นแล้วก็มีท่าฝรั่งจ้ะทุกคนที่ท่องเที่ยวก็สิมีสามบ่อนนี่แหละที่โด่งดังเนาะยายวิก็ยังบ่เคยมาจักเทื่อจ้ะทุกคนเทื่อนี้เป็นเทื่อแรกเนาะก็รู้สึกว่าประทับใจคือกันจ้าไฮไลท์ของท่าฝรั่งก็คืออยู่ในน้ำจ้ะทุกคน ในน้ำก็สิมีเป็นตูบเนาะมีไว้ให้นักท่องเที่ยวนั่งเล่นจ้านั่งเล่นกินดื่มแล้วก็เล่นน้ำท่าฝรั่งก็สิมีบริการที่พักนอนค้างคืนนะบ่ว่าสิเป็นทางเทิงหรือในน้ำก็สิมีบริการที่พักน้ำจ้าแล้วแต่ไผมักบ่อนใดเนาะตอนแรกยายวิก็ว่าสิพักอยู่นี่แหละแต่เบิ่งแล้วมันเป็นจังใดบุเพราะว่าเฮามีเด็กน้อยมานำเนาะก็เลยบ่พักตรงนี้เลยเข้าไปพักในเมืองแทนเว้าถึงว่าตรงนี้งามบ่ก็งามจ้ะงามแล้วก็เป็นตาพักขนาดเลย แต่ว่าเฮามีเด็กน้อยมานำยายวิก็เลยคิดว่าไปพักในเมืองดีกว่า สิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวอีกอย่างหนึงก็คือป่าจ้ะทุกคนป่าอยู่ท่าฝรั่งหลายหลายหลายคักหลายแหน่บ่ไปไสเลยจ้ะทุกคนแล้วก็มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยท่าฝรั่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่งามและลงตัวขนาดจ้ะทุกคน เพราะว่ามันมีภูเขาล้อมรอบมีทั้งแม่น้ำแล้วก็ภูเขานำเนาะเฮาก็สิข้ามฝั่งมาฝั่งนี้เพราะว่าเฮาจองตูบอยู่ฝั่งนี้เนาะแต่ว่าน้ำอยู่ท่าฝรั่งค่ะมันลึกจ้ะทุกคนมันก็เลยระวังเด็กน้อยยากเฮาก็เลยปรึกษากันว่าเฮาสิบ่เล่นอยู่ท่าฝรั่งเฮาสิไปเล่นอยู่ท่าบ้านคอแทนเพราะว่าท่าบ้านคอมันสิเป็นน้ำตื้นๆเป็นลำห้วยเดียวกันนี่แหละจ้ะทุกคนแต่ว่ามันตื้นเด็กน้อยสามารถเล่นน้ำได้แต่ว่าบ่อนนี้ค่ะมันบ่เป็นตาเล่นน้ำเนาะจ้ะทุกคนน้ำมันลึกเหมาะกับผู้ใหญ่เล่นมากกว่า อีกอย่างหนึงเด็กน้อยก็สะอ่อนป่าจักจับป่าจ้ะทุกคนก้มอยู่นั่นแหละเฮาก็ระวังยากเนาะยายวิก็เลยปรึกษากับทุกคนว่าให้เข้าไปเล่นสถานที่อื่นดีกว่าก็คือท่าบ้านคอเนาะท่าบ้านคอมันสิเป็นน้ำตื้นๆจ้ะทุกคนเหมาะกับเด็กน้อยเล่นมากกว่า แต่สถานที่ตรงนี้นะสวยเหมาะกับผู้ใหญ่มากกว่า ถ้าจะมาเล่นน้ำผู้ใหญ่มาเล่นตรงนี้นะดีที่สุดนักท่องเที่ยวกันหลายจ้ะทุกคนส่วนมากก็สิข้ามฝั่งมาจากฝั่งพูนและฝั่งไทยสะอ่อนปลาคักเนาะจ้ะสุเจ้าพวกนะปลากับคนก็เล่นน้ำบ่อนเดียวกันเอาโลดคนก็บ่ย่านปลาปลาก็บ่ย่านคน เล่นนำกันเสยเลยบัดนี้เฮาสิย้ายสถานที่ใหม่แล้วจ้าไปท่าบ้านค้อแทนเฮามากับรถตู้เด้อจ้าบริการรถตู้เพิ่นเนาะเพิ่นสิพาไปบ่อนใดที่ว่ามันเป็นตาไปเพิ่นก็สิพาเฮาไปเนาะดีอีกอย่างหนึ่งจ้าทุกคนสิไปท่าบ้านค้อเฮาก็ขอซื้อโซ่งซะก่อนจักโตจ้าทุกคนเพราะว่ายายวิเอาเสื้อผ้าไปนิดเดียวเอง
ป้า อันนี้ ก่อน คลิปนี้ยายวิก็สิขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อจ้า พบกันใหม่ก็คือคลิปบ้านค้อเนาะ แค่นี้เด้อจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ